เรียลครีมหนึ่งในธุรกิจความงามที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวแทนจำหน่ายได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันเรียลครีมมีผลิตภัณฑ์ความงาม cosmetic ภายใต้แบรนด์เรียลครีม ในเครือข่ายมากกว่า หนึ่งร้อย ตัว พร้อมดูแลคุณจากภายในสู่ภายนอก จนเรียกได้ว่าน้อยคนนักในโลกโซเชียลที่จะไม่รู้จักเครื่องสำอางเรียลครีม
ให้โอกาสผิวของคุณได้เลือก และรู้จักเรามากขึ้น เรียวครีม
เรียลครีมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าและตัวแทนจำหน่าย โดยสินค้าทุกตัวก่อนที่จะออกสู่ตลาด คุณศิริขวัญจะเป็นผู้ทดลองใช้เองทั้งหมด ทำให้สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าได้อย่างแท้จริง
เรียวครีมใช้แล้วเห็นผลจริง จนเกิดกระแสการบอกต่อ อีกทั้งเรียวครีมยังได้เปิดโอกาสให้ผู้ใช้ได้มาร่วมทำธุรกิจกับเรา เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน มาร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเรียวครีมสิคะ จุดเด่นที่สำคัญของเรียวครีมอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ก็คือตัวสินค้าของเราเนี่ยค่ะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเรียวครีมของเราเนี่ยค่ะ ดูแลตัวแทนหรือดูแลคนที่เข้ามาทำธุรกิจกับเราเนี่ยประดุจคนในครอบครัว ก็คือเรารักกันและเราสามัคคีกันมากๆ อันนี้ต้องพูดเลยว่าขอเอ่ยปากชมตัวแทนของพวกเรานะคะ แล้วก็ครอบครัวเรียวครีมอันยิ่งใหญ่ของพวกเราค่ะ
และในวันนี้เรียลครีมได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิง รางวัล SMEสร้างอาชีพอวอร์ดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอส สอง คุณศิริขวัญคำเกิด กรรมการผู้จัดการบริษัทเรียลครีมไทยแลนด์จำกัด